จอบกันนะครับ วัดแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ นะครับขั้นแรกนะครับถอดปลั๊กนะครับเพื่อไล่แรงดันในระบบนะครับลองสตาร์ทดูครับอันนี้ต่อสายไว้แล้วนะครับเพื่อเด็กเยอะครับนะครับถ้าถอดเข้าถอดออกนะครับกลัวกิ๊บหักนะครับ วอร์มไปจนกว่าแรงดันจะหมดนะครับ ก็คร่าวๆนะครับประมาณสัก3 วิดับเครื่องครับ นะครับต่อไปก็คือการต่อเกจก็คือการต่อนะครับตัวขั้วนะครับวัดเนี่ยนะครับสายจะโค้งเข้ามาที่เกจตัวนี้ นะครับโค้งมาเข้าตรงนี้นะครับเกจอยู่ตรงกลางก็คอยวัดแรงดันครับ นะครับแล้วก็ น้ำมันก็จะวิ่งต่อไปที่หัวฉีดครับ นะครับทีนี้ก็ลองเสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กนี้ก็จะต่อระบบน้ำมันแล้วนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็สตาร์ทครับรอดูเกจครับว่าปั๊มติ๊กคันนี้ขึ้นเท่าไหร่ครับ นะครับ อยู่ที่200กิโลปาสคาลนะครับเกจสีฟ้านะครับบาร์ก็วัดได้ครับ PSI นะครับปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับแต่ดู ค่า kPa นะครับกิโลต่อปาสคาลนะครับ200ครับไม่ถึง 200D นะครับปกติจะ296นะครับ ก็แต่ว่าปั๊มติ๊กนี้มีปัญหาครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ